สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขออวยพรให้เพื่อนๆมีสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนและสมหวังในวันปีใหม่ สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้เป็นวันปีใหม่ เราก็เลยมาอวยพรให้เพื่อนๆ แล้วก็ฝากช่องของเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ เราจะได้มีโอกาสทำคอนเทนต์ใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมอีก วันนี้ก็คือเป็นสถานที่ที่เขาตกแต่งไว้ในท้องถิ่นนะคะ เราก็ถ่ายมาให้รับชม เพราะว่าไม่ได้ไปเที่ยวสถานที่ใดๆเลย แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้ก็เล็กๆน้อยๆ แค่มาอวยพรปีใหม่ ขอให้มีความสุขตลอดปีนะคะ บ๊ายบาย